เอาแม่งสแม่งอยู่อย่างนี้ โด มื้อนี้ได้ไก่หยาบมา ลาบไก่หยาบ มันไก่อ่อนได้ไก่หยาบลาบไก่หยาบสู่สหายแก้วกินมื้อนี้ เดี๋ยวว่า แล้วก็มีต้มสิต้มใส่หยังบ่เฮ้ยต้มใส่หม้อติเชียว ต้มหยังก็ต้มใส่หม้อบ่
มีน้ำมีเนื้อ
เออมีน้ำมีหยังใส่หม้อมีไฟอันนี้เขาเอิ้นต้ม อันนี้ก็แม่นประเภทเครื่องในเนาะ ตับตือ มักหัวจือว่าซั่นซะ หนังก็ลวกมาแล้วจักหน่อยสิยืมมือนอนมาซอยแถวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ฟักมุนๆซั่นตัวเสียว นะ เดี๋ยวนี้ ฮู้ตี Jeffrey เฮ็ดอย่างเดียวนี้ กำลังสับไก่หยาบถูกสับเดี๋ยวนี้ฮู้บ่ มันไก่อ่อนนะ สหายซอยมักปีแล้วบ่สหายแก้ว Jeffrey ว่องกำลังสับไก่หยาบอยู่เลย Oh, my music. สับให้มันมุนๆไก่หยาบนี่ ขั้นตอนเยอะมันหยาบไก่เยอะไก่หยาบ ลาบไก่หยาบต้องคั่วเพราะว่าอาศัยซีนไก่หยาบให้มันพลอย เพราะเขี้ยว Jeffrey ว่องมันเดี๋ยวนี้มันบ่ไหวแล้ว กัดไก่หยาบมันสิบ่เข้า เอาบัดสุดท้ายเนาะ บัดนี้สิคนลาบเด้อ ใส่แป้งนัวน้อยหนึ่งเพราะว่าชิ้นไก่มันนัวอยู่แล้ว ปลาแดกบ่มีหยังเขาบ่อยากใส่หลาย เพราะค่อย คั่วไก่ค่อยตัดไปแล้วอันนี้ค่อยใส่พริกป่นน้อยหนึ่ง บ่เผ็ดดอกพริกอเมริกานี่ใส่เอาสีซื่อๆ ใส่ลิ่นสี แล้วก็อย่าลืมสัญลักษณ์ของคนลาวเฮา ข้าวคั่ว นะใส่สมมาสมควรเนาะไก่ตัวหนึ่งก็ใส่หน่อยหนึง นี่ นี่ น้ำมะนาวเข้าไปให้มันสมๆหน่อยนึง ผักนี่ก็ลงไปพร้อมโลด เอาบัดนี้คน หอมหุ่นๆอยู่บัดนี้ เฮ็ดกินมื้อนี้บ่แม่นธรรมดา รัศมีมาร้องเพลงให้ฟังอีก รู้บ่ รัศมีกับกีดาวเพชรมาร้องเพลงให้ฟัง เบิ่งเด้อบัดนี้สิซีมเบิ่งเด้อ เอาให้มือกล้องข่อยซีมก่อน ເປັນແນວໃດລະ? ບໍ່ຜິດຫວັງຕິ? ໂອເຄ ເສີບ. ຈັ່ງໃດເຂົາຮູ້ຢູ່ແລ້ວ. ເອົາ ບັດນີ້ຮອດເວລາກິນຕົວສ່ຽວເຮົາ.
ເອີຍ ສະຫວັດດີຄັບ ມາຮອດແລ້ວ.
ລາບໄກ່ໃຫຍ່ ພາດເນີຂ້ອຍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
DOC ພະເອກໂຈນ.
ຄັບຜົມ ໂອເຄ
ຈັກຈອກຈັກໃດມັນກິນເຂົ້າແຊບ.
ແມ່ນລະວະ
ເຫຼົ້າຂາວ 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 ຂ້ອຍກັບສ່ຽວຂ້ອຍກິນແບບທຳມະດາ ທຳມະດາ ບໍ່ຄືສະໄໝຕອນຂຶ້ນສາວ ຕອນເປັນກະແດະນະ ຕອນ 85 86 ກິນເອັກໂຊແລ້ວລຸ້ນນັ້ນນະ. ອາດຈະຈອກມັນກິນເຂົ້າແຊບສ່ຽວ.
ແມ່ນ ຕາມ
ລາບກິນກ້ອຍນະ. ເນາະ ຈັ່ງໃດມຶງເອົາລົດຕຳເສົາໄຟບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຢາກຕຳດີກວ່າ.
ຊື້ລົດໃໝ່ເອົາຕຳສາຍໄຟຕາຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ລາບໄກ່ຫຍາບ by Jeffrey Wong ຕົ້ມໄກ່ຫຍາບ by Jeffrey Wong. ມື້ນີ້ເຮັດກິນນີ້ສະບາຍ ມີສາວນັກຮ້ອງມາແຕ່ເມືອງລາວມາຮ້ອງຢູ່ເຮືອນຄົວຂ້ອຍ.
ໂອ້ ປານນັ້ນບໍ່ລະ?
ໂອ້ຍ ມັນທຳມະດາ Jeffrey Wong ນະ ກັບສະຫາຍກີ ສະຫາຍກີສົ່ງສຽງມາແຕ່ບົນສະຫວັນ ກັບລັດສະໝີ.
Yeah. I think this is my last shot, bro. I'm gonna drive home. You know how nigga is.
ຝາກໄປຫານະ GM ຂ້ອຍທັງຫຼາຍເດີ Jeffrey Wong launch YouTube ແລ້ວບັກໃດບໍ່ subscribe ມຶງເປັນອັນຝີໃສ່ຫຳເດີ.
ລ້າງຄໍຄັບເນາະ.
ລາບໄກ່ຫຍາບມື້ແລງນະ.
ຄັບຜົມ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນຈັ່ງໜ້ອຍເວົ້າກັນ. ຄັນບໍ່ເວົ້າກັນຄືຊິແມ່ນຟູດໂຄມ່າ. ບາຍບາຍ.
If I do right, at least I will suck and get up, right?
You mess up.
Yeah. But with my workplace, there's none around.
Not in there.
Nah, I'm a pen person. You know what I'm saying? If you work in a certain field, you count dough and stuff.
XMLGs
แน่นจังได๋เสี่ยวมึง
เรียบร้อยแล้วจ้า
เจ้าของสิรับค้า
ขอบใจหลาย
เข้านี่
โอ้เจ้าปานนั้นหมดละ
เออ กินลาบไก่หยาบไก่หยาบเตะลาบผ้าเข้านี่ลาบผ้าเข้าแหละเอาอันท่านผู้สอบผู้ชมอันเบิ่งคลิปหน้าของแจ็คฟองอีกได้ว่าสิเฮ็ดหยังกินอีก
ครับผม
เผลอๆได้มันแมงมีมาปาดเอาเลือดแมงมีเฮ็ดลาบเลือดแมงมี
โอ้เจ้าปานนั้นหมดละ
กูยังไม่เห็นสูตรนี้เทื่อเชียวลาบแมงมี
ปล่อยไปก่อนนะจ้า
ลาบเลือดแมงมีบ๊ายบาย
โอเคบายบาย.